มูลนิธิพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด วันนี้ก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่นำถุงยังชีพมามอบให้กับคุณลุงไสวนะคะ ซึ่งคุณลุงไสวค่ะ เป็นผู้พิการทางการเห็นแล้วก็ทางการได้ยินนะคะ แต่ก่อนคุณลุงค่ะจะได้ยินปกตินะคะ แต่เนื่องด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ทำให้คุณลุงสูญเสียการได้ยิน ได้ยินนะคะ แต่ว่าจะได้ยินไม่ค่อยชัด เราจึงต้องพูดดังๆ เพื่อให้คุณลุงได้ยิน เนื่องจากคุณลุงจะไม่มีเครื่องช่วยฟังค่ะ จึงทำให้ใช้ชีวิตลำบากค่ะ
ป๋า
ครับ
คือตอนเนี้ยถ้าป๋ามีเครื่องช่วยฟังเนี่ยป๋าจะได้ยินดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
เอองั้นเดี๋ยว
เพราะเคยมีคนเขาเอาของเก่ามาให้เราก็ฟังได้
เออเดี๋ยวเอาของใหม่เลยเดี๋ยวทางเดี๋ยวมูลนิธิเอาซื้อมาให้
แต่ว่าของเขานะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาซื้อราคาถูก
อยากจริงๆด้วยนี่
นี่
แรงครับ
ผมเอามาให้ใส่ก็ใช้ได้อยู่เดือนสองเดือนอะไรนี่แหละ
อันนี้พูดปกติอย่างนี้ป๋าไม่ได้ยินเนาะ
ก็ได้ยินต้องคุยอย่างนี้ได้
แต่ถ้าอะไรไกลๆหน่อยก็ไม่ได้ยิน
เนี่ยเขาคุยนั่งคุยกันอยู่นู่นไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
บางทีไอ้บางคนน่ะเขาไม่ใช่เสียงดังเนี่ยพวกแกเนาะ
เสียงว่าเบา
เป็น